สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันในคลิปที่2นะครับเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมระบบฐานข้อมูลนะครับ ก็สำหรับคลิปแรกเนี่ยอาจารย์อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือก็เป็นเนื้อหาพื้นฐานที่ปูพื้นฐานเรื่องราวนะครับ ก็สไลด์มันจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังไม่ค่อยมีประเด็นในเรื่องของทางเทคนิคอะไรมาก แต่ว่า พอเริ่มบทนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีเทคนิคขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมของระบบฐานข้อมูล คือเราจะมีสถาปัตยกรรมหนึ่งที่เขาก็เรียกกันว่า ANSI SPARC นะครับตรงนี้ ซึ่งจะเป็นสถาปัตยกรรม 3 ระดับ เราก็มาดูกันว่ามันหมายถึงอะไร ตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีคำที่เขาเรียกว่าเป็น terminology หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคำศัพท์เฉพาะนะครับเพิ่มเข้ามาแล้ว พวกเราก็อาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็จดจำมันเอาไว้ใช้ด้วย คือคำประเภท terminology พวกนี้เนี่ย มันมีประโยชน์มากเวลาเราไปคุยกับคนอื่น เพราะว่ามันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ย รู้เรื่องเป็นงานนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค เรื่องของแนวคิดของสถาปัตยกรรมระบบฐานข้อมูลเนี่ยโดยหลักๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดยคอนเซปต์ของมันเนี่ย อาจารย์พูดคร่าวๆแล้วก็คือมันจะเป็นการซ่อนความซับซ้อนในชั้นชั้นหนึ่งเหมือนกับว่ามันจะมีชั้น 3 ระดับ ระดับล่างสุดเนี่ยก็คือเป็นระดับที่มีรายละเอียดสูงที่สุด ระดับบนสุดก็คือมีเป็นระดับที่มีรายละเอียด น้อยที่สุดนะครับ ก็คือมันถูกสร้างมาให้สำหรับคนแต่ละประเภท ที่จะมองเห็นข้อมูลในระดับที่ตนเองต้องการตรงนี้ คราวนี้สถาปัตยกรรมของระบบฐานข้อมูลตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการอธิบายโครงสร้างแล้วก็ส่วนประกอบหลักที่นำมารวมกันเป็นฐานข้อมูลนะครับตรงนี้ ซึ่งมันกำหนดโดยมาตรฐานที่เรียกว่า ANSI SPARC นะครับ American National Standard Institute นะครับ System Planning and Requirement Committee ในปี 1975 ซึ่งสถาปัตยกรรมของฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ย มันก็แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน ก็คือระดับ external level ก็คือภายนอก conceptual level ก็คือระดับแนวคิด แล้วก็ internal level ก็คือระดับภายในก็3ระดับนะครับ ก็คือง่ายๆเลย external level น่ะ ก็คือเรียกว่าผิวๆที่สุด internal level ก็คือแบบ ละเอียดยิบอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็จะบอกว่าถามว่า 3 ระดับเนี่ยมันเหมาะสำหรับใคร ในระดับของภายนอกหรือ external level เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นชั้นที่เรียกว่าเป็น view นะครับ ก็คือ view ก็คือมุมมองนั่นเองเนาะก็คือก็เหมาะสำหรับ user ผู้ใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปก็คือเขาก็จะมองเห็นในส่วนของที่เขาจำเป็นต้องใช้นะครับ ถัดมาคือระดับแนวคิดก็คือระดับของโปรแกรมเมอร์ที่เราจะต้องเรียนรู้กัน ก็คือถ้าเราจะเขียนโปรแกรมนะครับ หรือทำดีไซน์ระบบเนี่ยเราจะอยู่ระดับนี้ครับ ระดับแนวคิดก็คือ conceptual level ก็คือจะดีไซน์โครงสร้างของข้อมูลยังไง ให้มันครบถ้วนสมบูรณ์สัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็ อยู่ในรูปแบบที่บริหารจัดการได้ง่าย ส่วนระดับสุดท้ายคือเป็นระดับภายใน อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับผู้บริหารฐานข้อมูลหรือว่า DBA นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยจะเป็นระดับของการที่แบบว่าจัดสรรพวก Index ทำดัชนี บริหารจัดการดิสข้อมูลนะครับ การทำดิสการทำอะไรอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของรายวิชานี้ อันนี้เราจะมี terminology เข้ามา เรื่องแรกนะคือ เราจะเรียกเค้าร่างของข้อมูลก็คือโครงร่างเค้าร่างของข้อมูล ก็คือตัวเนี้ยว่าเป็นนิยามหรือคำบรรยายของฐานข้อมูล ประกอบไปด้วยโครงสร้างและข้อบังคับต่างๆดูดีๆนะครับ เป็นทั้งโครงสร้างและข้อบังคับต่างๆ ตรงนี้เขาเรียกว่า database schema นะครับตรงนี้ ตัว database schema ตัวนี้เนี่ยก็จะบอกถึงโครงสร้างของฐานข้อมูล ข้อบังคับต่างๆ เช่นว่าโครงสร้างเนี่ยของตารางของนักเรียนเนี่ยมีรหัสนักศึกษา รหัสนักศึกษาต้องเป็นตัวเลข 7 ตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือนั่นก็คือบอกเอาไว้เลย เบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นตัวเลข 10 ตัวอย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้อ่ะ ถัดไปก็คือเป็นแผนเค้าร่างหรือว่า schema diagram ก็คือเอาไอ้ database schema นะครับ เอาไปวาดใหม่นะครับ เป็นแผนภาพ เอา database schema ไปวาดใหม่เป็นแผนภาพนะครับ ก็เลยเรียกว่า schema diagram ส่วน schema construct เนี่ย ก็คือส่วนประกอบนะครับ construct ก็คือองค์ประกอบ ส่วนประกอบของ schema ก็ได้แก่วัตถุในต่างๆ ในนั้น ซึ่งวัตถุใน schema มักจะเป็นตารางนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นตาราง หรืออาจจะเป็นวิวก็ได้ เป็นตารางก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้ว่าวิวมันคืออะไร แล้วก็สุดท้ายคือตัว database instance ก็คือเป็นข้อมูลจริงที่ถูกเก็บในฐานข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่ง เราก็บอกณเวลานั้นน่ะเราจะเรียกตรงนั้นว่า database instance นั่นเอง เอาง่ายๆ ถ้าพูดถึงก็หมายถึงว่า database ณตอนนี้มีฐานข้อมูลอะไร มีข้อมูลอะไรอยู่นั่นแหละ เรียกว่า database instance นะครับ ซึ่งมันก็จะเก็บสถานะที่เรียกว่า database state หรือ occurrence เอาไว้ด้วยนะครับ ก็คือเป็น terminology ที่จะใช้เรียกสิ่งเหล่านี้ ตัว database diagram ตัวนี้นี่ไง ก็คือเราเอาตัวอะไรครับ schema ครับ มาวาดเป็นแผนภาพ ก็จะได้ว่าเรามีตารางอยู่ 4 ตารางนะครับ ตรงนี้ ตารางที่ 1 เป็นตาราง student มี name ครับ มี student number มี class มี major ใช่ไหมครับ ส่วนถัดไปก็คือเป็น course course เนี่ยตารางที่ course ก็ประกอบไปด้วย course name course number credit hour แล้วก็ department อย่างนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ตารางด้วยกัน คราวนี้ตัว สถานะของฐานข้อมูลหรือ database state เนี่ย ก็จะหมายถึงเนื้อหาของฐานข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่ง ดูดีๆนะครับก็คือ in database instance เนี่ยมันคือเอาทั้งโครงสร้างใช่ไหม แล้วก็เอาฐานข้อมูลนะเวลาใดเวลาหนึ่งคือเอาทั้งฐานข้อมูลนะ ถ้า database instance แต่ แต่ถ้าเป็น database state เนี่ยจะหมายถึงเนื้อหาของฐานข้อมูลในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมันก็จะมีสถานะที่มีเป็น initial คือเมื่อถูกโหลดนะครับ valid state ก็คือเป็นไปตามโครงสร้างหรือข้อบังคับก็หมายความว่าข้อมูลที่ถูกบังคับว่าเบอร์โทรศัพท์ต้องมีตัวเลข 10 ตัว ก็คือต้องมีตัวเลข 10 ตัว ไม่มีใคร แบบทะเลอะทะล่าเกินมาว่าเก็บมา 11 ตัวอะไรแบบนี้ ลักษณะพิเศษนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือ เค้าร่างของฐานข้อมูลหรือ database schema น่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงน้อยครั้งมาก ทุกครั้งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะไปปรับปรุงข้อมูลหรือ database state ซะมากกว่า นะครับแล้วก็เค้าร่างของตัว database หรือว่า schema เนี่ยอาจจะถูกเรียกว่า intention ก็ได้นะครับ แล้วในขณะที่ state เนี่ยอาจจะถูกเรียกว่า extension ก็ได้ อันนี้สถาปัตยกรรมของข้อมูลเราก็บอกแล้วว่ามี 3 ระดับเนาะตรงนี้เราก็มาดูกันระดับที่ 1 ก็คือระดับ external level คือระดับภายนอก ก็คือเป็นระดับที่ผู้ใช้งานใช้งานโปรแกรม เมื่อเราใช้งานแอปนะเราไม่ต้องรู้หรอกว่าระบบฐานข้อมูลมีอะไรเก็บไว้บ้าง เราเห็นของที่เราสมควรจะต้องเห็นก็พอแล้ว ก็หมายถึงอย่างเช่นว่านักศึกษาเข้าเว็บไปดูเกรดของตัวเอง ก็ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าไอ้เกรดหรือโครงสร้างของแต่ละวิชาของแต่ละเทอมแต่ละปีเนี่ยมันเก็บอะไรกันยังไง แต่เขาก็รู้แค่ว่าโอเค มันมีข้อมูลให้เราดูได้ว่าข้อมูลเหล่านี้มันมาจากระบบฐานข้อมูลเป็นเกรดของเราเองนะครับ ตรงนี้ก็คืออันนี้เป็นระดับภายนอกสุดๆเลย เช่นง่ายๆว่า ตัวข้อมูลของพนักงานมันอาจจะมีอะไรอะมีชื่อมีวันเดือนที่จ้าง วันที่จ้างเงินเดือนตำแหน่งใช่ไหมครับ มีเยอะแยะเลยโครงสร้าง แต่ว่าผู้ใช้เนี่ยมาเหมือนกับว่าประมวลผลพนักงานนั่นเฉยเช็คว่าอาจจะเป็นระบบเข้าทำงาน ฉะนั้นเราก็ต้องการแค่อะไรอะ ต้องการข้อมูลแค่บางส่วนแค่นั้นเอง ก็คือ เราอาจจะต้องการแค่วันที่อะไรนะ เรียกว่าวันที่จ้างชื่อพนักงานอะไรประมาณนี้เราอาจจะไม่ต้องการเงินเดือนหรือตำแหน่งคือมันก็จะตัดออกไป อย่างเงี้ยอย่างในตัวอย่างนี่ก็คือบอกว่าเป็นวิวที่มองเห็นในความเป็นจริงคือ ตารางจริงๆอาจจะมีคอลัมน์ที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเราเห็นแค่บางส่วนแค่นั้นเอง แล้วข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลมาแล้วก็ได้ เช่นจำนวนของชั่วโมงในทีมงานเนี่ย มันอาจจะเอาโครงการเนี่ยมาคำนวณจำนวนชั่วโมงแล้วก็มาสรุปในจะเป็นจำนวนชั่วโมงในนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของข้อมูลระดับภายนอกก็เห็นข้อมูลที่เป็นชั้นผิวๆ ถัดมาเนี่ยเป็นระดับแนวคิด ระดับแนวคิดเนี่ยก็คือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโครงสร้างข้อมูลระดับ logical ก็ logic แปลว่าตรรกะใช่ไหม logical ภาษาไทยก็เลยแปลว่าเชิงตรรกะนะครับ ฉะนั้นก็เรียกง่ายๆว่ามันเรียกว่าโครงสร้างข้อมูลเชิงตรรกะนั่นเองนะครับ ภาษาไทยนะ นั้นตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างว่ามุ่งเน้นไปเรื่องของว่า มีข้อมูลอะไรนะครับ ตรงนี้เก็บเอาไว้บ้าง entity แต่ละอย่างมี attribute อะไรบ้าง คือมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเรียนกันในวิชานี้ก็คือในช่วงของ ของช่วงก่อนกลางภาคก็คือเราจะวาดตัว ER model ก็คือชั้น ER model ก็จะทำงานอยู่ในชั้นของ conceptual level ก็คือชั้นแนวคิดตัวนี้นะครับ ก็ชั้นแนวคิดตัวนี้เนี่ยโดยหลักๆก็จะประกอบไปด้วย entity ก็คือบอกว่ามีตารางอะไรบ้าง ตารางนี้มีคอลัมน์อะไรบ้างอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ละคอลัมน์แต่ละตารางน่ะสัมพันธ์กันยังไง แล้วแต่ละคอลัมน์น่ะมีกฎเกณฑ์ในข้อจำกัดอะไรบ้าง ตัวเลขห้ามติดลบอะไรเงี้ยวันที่วันเดือนปีต้องมากกว่าวันที่ปัจจุบันเบอร์โทรศัพท์ต้องเป็น 10 ตัวเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ ก็อย่างนี้ก็เป็นรูปร่างให้ดูว่าเขาก็จะเก็บเป็น ER model คือเป็นแผนภาพมากกว่าว่ามันมี entity อะไรบ้างนะครับ แล้วเราก็เก็บในรูปแบบของอะไรนะครับ ถัดไปคือระดับภายในครับ ระดับภายในเป็นระดับที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ก็คือไปดูกันเลยว่า เอ๊ะตัวโปรแกรม Database ตัวเนี้ยมันเก็บข้อมูลยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มักจะลงไปถึงระดับผู้พัฒนาโปรแกรมในระดับชั้นกายภาพหรือชั้น physical ก็คือ physical ก็แปลว่าอะไรนะ physics แปลว่ากายภาพเนาะ งั้นเติม cal ลงไปก็คือเป็นคำคุณศัพท์ก็แปลว่าเชิงคุณขออภัยเชิงกายภาพนั่นเอง ก็เป็นระดับภายเป็นระดับชั้นภายในนะครับ ตรงนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าส่วนใหญ่แล้วคือมันจะมองในเรื่องของการ optimize มากกว่าว่าทำยังไงให้ external level เขามองเห็นได้ดี แต่คือตรงเนี้ยก็คือเป็น DBA ทำเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ทำพัฒนาระบบฐานข้อมูลแหละทำเราเขียนโปรแกรมเราไม่ต้องยุ่งอะไรกับส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือมี3อย่างในการแบ่งมุมมองกัน คราวนี้การแบ่งมุมมองกันเนี่ย3อย่างเนี่ยครับเราก็จะแบ่งมาเพื่อให้แต่ละคนน่ะอยู่ชั้นใครชั้นมัน แล้วก็ไม่ต้องไปรับรู้อีกชั้นอื่นๆนั่นเอง แล้วก็ตัว DBA เนี่ยมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนิยามของข้อมูลได้ โดยที่ไม่มีการกระทบต่อผู้ใช้ ก็คือเหมือนกับว่า คือโปรแกรมมาทำงานเหมือนเดิมนะ มันมีการอัปเกรดระบบอะไรขึ้นมาน่ะ ผู้ใช้ก็ไม่รู้เรื่องอ่ะ แต่ก็รู้ว่ามันมีการอัปเกรดระบบ มีการเปลี่ยนโครงสร้างของฐานข้อมูลเกิดขึ้น ตรงนี้นั่นเอง ก็คืออันนี้ก็เป็นภาพให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าผู้ใช้ก็อยู่ชั้นนอกสุดเนาะ ฐานข้อมูลก็อยู่ชั้นล่างสุด ก็เรียงลงไปเลยมี external level conceptual level แล้วก็เป็น internal level อันนี้ประโยชน์ของสถาปัตยกรรม3ระดับตรงนี้เนี่ยโดยหลักๆเลยคือมันเป็นเรื่องของมุมมองนะครับ ตรงนี้ว่าทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องสนใจว่าข้อมูลเก็บอย่างไรในดิสนะครับ ตรงนี้ก็คือรู้ว่าเรียกใช้ได้ query แล้วมันเจอมันอยู่กับมันนี่แหละ มันอยู่น่ะ มันยังคงอยู่น่ะแต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ ก็ถัดไปก็คือความอิสระของข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลในระดับชั้นแนวคิด ก็คือจะไม่มีการกระทบต่อโปรแกรมประยุกต์ หมายความว่าวันดีคืนดีเราออกแบบโปรแกรมมาแล้วใช่ไหมครับ เราเขียนโปรแกรมมาแล้ว คราวนี้ก็ลูกค้าก็อาจจะสั่งมาหรือว่าอะไรนะหัวหน้าสั่งมาก็ว่ากันไป เราก็เอ้ยเพิ่มข้อมูลเก็บตรงนี้ให้หน่อยสิเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ไปเพิ่มตารางมันอาจจะต้องลิงก์ตารางกันเพิ่มความสัมพันธ์กัน ลูกค้าไม่รู้หรอกคนใช้งานไม่รู้หรอกรู้แค่ว่าอ๋อมันเก็บข้อมูลอันนี้ได้ มันประมวลผลอะไรบางอย่างได้ แค่นั้นเองนะครับ ตรงนั้น นั้นตัวนี้เนี่ย external level ก็คืออีกครั้งย้ำอีกครั้งนึงก็คือว่า มันก็เกี่ยวข้องกับ user นะครับ ตรงนี้ระดับภายในคือระบบปฏิบัติการเป็น DBA ส่วน conceptual level เนี่ยก็จะมีคอนเซปต์สองอย่างที่เขาเรียกกันว่า mapping แล้วก็ data independent เรามาดูกันครับ mapping เนี่ย ในสถาปัตยกรรมของ ANSI SPARC นะครับเขาจะเรียกการทำ mapping นะครับว่าสถาปัตยกรรมระดับที่สูงกว่าสามารถถ่ายทอดมุมมองนั้น ไปยังสถานะสถานะขอไปสถาปัตยกรรมในระดับที่ต่ำกว่าได้ ก็คือว่าชั้นสูงกว่าน่ะถูก convert มันให้กลายเป็นชั้นต่ำกว่าได้ มันแน่นอนว่าเรามีอยู่ 3 ชั้นใช่ไหมเนี่ยเรามีอยู่ 3 ชั้น แน่นอน mapping มันก็ต้องกั้นระหว่าง 2 ชั้นใช่ไหมครับ ไอ้ข้างบนสุดมันคือทางบนสุดมันคือ external ตรงกลางคือ conceptual ฉะนั้นเขาก็เลยเรียกตรงนี้ชั้นแรกว่า external conceptual mapping นะครับ ชั้นถัดไปก็คือมันมี conceptual กับ internal ใช่ไหม เขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่า conceptual internal mapping เห็นไหมก็คือกั้นสองอย่างนั่นเอง ประมาณนี้นะก็คือให้เป็นหลักจำง่ายๆ ไม่มี conceptual external นะครับ ไม่มี internal conceptual นะ แล้วก็ไม่มี external internal กันด้วยนะ มันก็มีแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ต้องดูดีๆ ชั้นล่างสุดก่อน conceptual internal ก็หมายความว่า ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลง เช่น เราการสร้าง field เพิ่มสร้าง record สร้างตารางอะไรก็แล้วแต่เพิ่มเนี่ย การเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ มันจะถูกถ่ายทอดแล้วก็ส่งผลไปอัปเดตชั้น internal level ได้นะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีการ mapping กันอยู่ แบบที่ 2 คือ external level กับ conceptual mapping นะครับ ตรงนี้ก็คือ external conceptual mapping ก็จะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงจาก internal level ก็คือ การเปลี่ยนแปลงจากมุมมองของแอปพลิเคชันเนี่ย ก็จะถูกถ่ายทอดเพื่อไปกำหนดโครงสร้างของ record หรือ field ในชั้น conceptual ได้นี่ก็คือเห็นไหมมันก็คือบอกว่ามันสามารถถ่ายทอดคุณสมบัติถ่ายทอดความต้องการของมันเนี่ยไปในชั้นที่มันต่ำกว่าได้ นั่นคือ mapping นะ ตัว independent เนี่ยตรงกันข้าม independent เนี่ยคือบอกไปว่า ถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงชั้นใดชั้นหนึ่งที่อยู่ชั้นต่ำกว่าเนี่ย เราจะไม่มีการผลกระทบต่อข้างบน จากในบทที่แล้วเนี่ยเรานักศึกษาจะพบว่าถ้าเราใช้ระบบแฟ้มข้อมูลแบบเป็นไฟล์ใช่ไหมแบบเป็นแฟ้มเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าเราแก้โครงสร้างทีเราก็ต้องเขียนโปรแกรมที่จะอ่านข้อมูลใหม่ ถ้าข้อมูลโปรแกรมมันคนละเวอร์ชันมันก็จะอ่านข้อมูลร่วมกันไม่ได้เพราะวิธีการเขียนมันถูกวิธีการอ่านข้อมูลมันถูกระบุเอาไว้อย่างชัดเจน แต่พอเป็นระบบฐานข้อมูลนั้นมันชนะจุดตรงนี้ได้ยังไง มันใช้หลักการของ Data Independent ครับ ก็คือ Data Independent ก็มี 3 ระดับเช่นกัน เพราะว่ามันก็คือมันมีอยู่ในเรื่องของนี่ฮะก็คือเรามี 3 ชั้นเนาะภายนอก conceptual ภายในตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางระหว่างกัน ไอ้แบบแรกเนี่ยเขาเรียกเป็นความอิสระของข้อมูลเชิงตรรกะครับหรือเรียกว่า logical data independent คือบอกไว้ว่า เป็นความอิสระเลยระหว่างชั้น conceptual กับชั้น external หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงฟังดีนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงชั้นข้างล่าง ถ้าเราเปลี่ยนแปลงชั้น conceptual จะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงชั้น external ตะกี้นี้ mapping เราบอกว่าอะไร ความต้องการของด้าน external สามารถถ่ายทอดมาหา conceptual ได้ใช่ไหมอันนั้นคือ mapping นะ แต่ถ้าเป็น data independent คือบอกว่า งั้นถ้า mapping ใช่ไหมก็คือขออภัยถ้าเกิดว่าเป็นชั้น conceptual มีการเปลี่ยนแปลง external ยังคงแสดงผลได้อย่างเหมือนเดิม นั่นคือ logical data independent ถัดไปก็คือ physical data independent หรือความเป็นอิสระของข้อมูลในเชิงกายภาพ ตรงนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันคือเราจะบอกว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในระดับภายในหรือ internal level เช่นแอดมินมีการเพิ่มฮาร์ดดิสก์ใหม่ มีการย้ายข้อมูลไปฮาร์ดดิสก์ลูกอื่น อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ มีการย้ายเซิร์ฟเวอร์ แต่ชั้น conceptual หรือที่เราเขียนโปรแกรมอยู่นะเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง นั่นอ่ะเขาเรียกว่าความอิสระของข้อมูลในเชิงกายภาพ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปก็จบแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ไม่ยาว ก็สถาปัตยกรรมของระบบฐานข้อมูลนั้นนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับการเอาอะไรครับ กรอบแนวความคิดดังแรงหนึ่งเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นแนวคิดของการสร้างระบบฐานข้อมูลเลย โดยที่เรามีชั้นของฐานข้อมูลอยู่ทั้งหมด 3 ชั้น ระดับภายนอกภายในและชั้นแนวคิดนะครับตรงนี้ ความเป็นอิสระของข้อมูลเชิงตรรกะคืออะไรครับ คือเปลี่ยน conceptual ไม่กระทบ external ความเป็นอิสระของกายภาพหรือ physical คือเปลี่ยนแปลง internal แต่ไม่กระทบ conceptual นะครับก็โอเค จบแล้วสำหรับคลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ